สวัสดีครับเช้าวันนี้พบกับช่างนัทที่สาขาสองบ้านเทื่อมนะครับ อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะ ช่วงสายๆวันนี้มี อีซูซุ มิวเซเว่น นะครับเดินทางมาจาก จังหวัดนครราชสีมานะครับหรือโคราชนะครับ มาถึงช่วงสายๆจริงๆโทรนัดกันไว้แล้วนะครับแต่ช่างนัทลืมนะฮะ <laughs> พอรถลูกค้ามาถึง อ๋อ เพิ่งนึกขึ้นได้ว่านัดลูกค้าที่โคราชเอาไว้นะครับ ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ เอฟ ซี มาจากโคราชนะครับ อีซูซุ มิวเซเว่น นะครับ อีซูซุ มิวเซเว่น นะครับมาด้วยอาการราวแหลกพวงมาลัยรั่วนะครับน้ำมันรั่วซึมนะครับแล้วก็ มีลูกหมากกันโคลงสองตัวยางรองกันโคลงยางหูแหนบนะครับประมาณนี้นะครับ เช็คออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ จริงๆราวแหลกไม่ได้รั่วซึมเยอะนะครับเพียงแต่ว่าน้ำมันแห้งมาทีหนึ่งแล้วนะครับน้ำมัน power นะฮะ ก็เลยอยากจะซ่อม รายการซ่อมก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ มิวเซเว่นคันนี้นะฮะ สำหรับ เอฟ ซี ทางไกลนะครับที่ต้องการส่งราวแหลกมาซ่อมนะครับส่งขนส่งมาซ่อมได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นราวแหลกลูกหมาก รุ่นไหนหายากๆของแพงๆนะฮะส่งมาซ่อมได้เลยทั้งราวแหลกน้ำมันราวแหลก ไฟฟ้า กระปุกพวงมาลัยนะลูกหมากทุกรุ่นนะครับ รถ เก๋งรถกระบะรถหกล้อสิบล้อรถนำเข้ารถคลาสสิกนะครับส่งมาซ่อมได้เลยนะครับสำหรับลูกหมากนะฮะ เซฟเบอร์โทรที่ หน้าคลิปเอาไว้นะครับแล้วก็ไลน์ขึ้นก็ทักมานะครับ เพื่อที่จะขอที่อยู่ส่งมานะครับเดี๋ยวส่งที่อยู่ให้ ส่งของมาซ่อมเสร็จส่งกลับเก็บเงินปลายทางนะครับ สำหรับอู่ช่างนัทไม่ได้ยากนะครับ โอเคครับช่วงสายๆวันนี้พบกับการทำงานของช่างนัทกับ อีซูซุ มิวเซเว่น นะครับ เริ่มทยอยถอดนะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงสร้างของโฟวินนะครับ แต่เผอิญตัวนี้ เป็นตัวขับสองนะครับ ขับเคลื่อนล้อหลัง ไม่มีโฟนะ การถอดก็จะง่ายกว่ากันอยู่นะครับ ระหว่างมีโฟกับไม่มีโฟ เวลาถอด จะง่ายกว่ากันต่างกันอยู่นะครับ โอเคแล้วถอดจานเบรกไปเกียร์นะครับ เพิ่มเติมมี เปลี่ยนผ้าเบรกแล้วก็เกียร์จานนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ผ้าเบรกหมดนะ ผ้าเบรกหมดเลย เซ็นเซอร์ manual คือตัวนี้นะ ตัวนี้คือตัวเซ็นเซอร์ manual เวลาผ้าเบรกหมดตัวนี้จะดังนะครับวิ่งดังจี๊ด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 นะ เพราะเขามาเบียดนะยังจะดัง จะสังเกตได้นะครับก่อนที่มันจะถึงเหล็กนะ โอเค สลักเบรกทำงานดีนะครับ สลักเบรกทำงานดีอยู่ โอเคครับจานเบรกออกมาทั้งสองข้างแล้วนะครับ จานเบรกตัวนี้ที่เวลาถอดต้องถอดยกทั้งดุมออกมาด้วยนะครับเพราะว่าเขา ยึดน็อตติดไว้ที่ดุมนะครับ เราต้องยิงน็อตออกนะครับ น็อตทั้งหมดหกตัว อืม มีน็อตทั้งหมดหกตัวถอดยกดุมออกมานะครับ นี่นะ นี่นะครับเวลาถอดก็ต้องถอดยกออกมาอย่างนี้นะ เอาเลย ตัวนี้ที่ห้อยอย่างนี้เพราะมันมันไม่หนักนะ ที่ห้อยอย่างนี้เพราะมันไม่หนักนะครับ ห้อยไว้ได้นะครับน้ำหนักไม่เยอะนะ ไม่ต้องกลัวขาด นิดเดียวนะไม่หนัก โอเคครับยก ฝาครอบออกแล้วนะครับเดี๋ยวถอดราวแหลกนะ ราวแหลกถอดออกมาแล้วนะครับ รั่วเยอะพอสมควร <coughs> ยางกันฝุ่นขาดด้วยนะครับ มียางกันฝุ่นขาดตัวหนึ่ง นะครับ โอเค รั่วเยอะพอสมควร มาถึงราวแหลกนะครับถอดแยกออกแล้วนะครับ ถอดแยกแกนออกแล้ว ถอดซีลออกเรียบร้อยนะครับ ถอดซีลถอดแกน แยกชิ้นส่วนออกมาเรียบร้อย เดี๋ยวทำความสะอาดนะครับเดี๋ยวล้างทำความสะอาด โอเค แกนมีรอยนิดนึงนะครับ แต่ไม่ได้เข้าเนื้อนะครับเป็นรอยเฉยๆ เดี๋ยวปัดนิดหน่อยนะครับปัดนิดหน่อยแล้วก็ขัดเงาก็เรียบร้อยสวยงามนะครับนี่ นิดเดียวนิดเดียว ไม่เสียหายนะครับ เป็นแค่รอยนะครับไม่เข้าเนื้อครับ เดี๋ยวปัดนิดหน่อยแล้วก็ขัดเงาจบเลยนะครับเรียบร้อยเลยสวยงาม กลับมาอีกทีเรียบร้อยแล้วนะครับช่างเต้ยประกอบเรียบร้อยแล้วนะฮะ ราวแหลกประกอบเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ยางกันฝุ่นเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะ ยางกันฝุ่นตัวนี้แถมนะครับ เพราะว่าผมทำขาด <laughs> ตอนถอดผมทำขาดนะ ก็เลยแถมลูกค้าไปนะ เปลี่ยนใหม่ให้เลย อันนี้ลูกหมากกันโคลงนะครับประกอบเรียบร้อย ยางรองกันโคลงประกอบเรียบร้อยนะฮะ ราวแหลกประกอบเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวตัวนี้ต้องขันย้ำอีกทีนึง โอเคด้านขวาเหมือนกันนะครับด้านขวาก็เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนผ้าเบรกเกียร์จานเรียบร้อยแล้วก็ ประกอบลูกหมากกันโคลงลูกหมาก คันชัก นะครับแล้วก็ราวแหลกประกอบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเก็บรายละเอียดแล้วใส่ล้อนะฮะ ลงมาตั้งศูนย์ได้เลย เอาแบบสรุปสรุปแล้วกันนะครับวันนี้พอดีงานยุ่งนะครับพอดีมีรถเข้ามาสองคันนะ เข้ามาสองคันสามคันก็เลยเคลียร์เข้ามาพร้อมๆกันนะครับ แต่ถ้าเข้ามาทีละคันสองคันไม่เป็นไรนะ
เอามันหลุย
<laughs> อืม เดี๋ยวละ
หนึ่งที่
รัดรัดสายให้ใหม่แล้วนะครับ สายออย สายออยเกียร์
วิ่งข้อนะ
เออเอาอย่างนั้น เราบอกแล้วไว้ มาดูมุมนี้นะครับถึงจะไม่ย้อนแสง เสร็จสรรพเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เก็บรายละเอียดใส่ฝาครอบด้านล่างนะครับ โอเค ใส่ฝาครอบเสร็จแล้วเอาลงมาใส่ล้อนะครับ โอเค ประกอบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับสำหรับด้านซ้ายนะ ใส่ล้อเรียบร้อย มาถึงทางด้านขวานะครับ โอเคเรียบร้อยครับ ทั้งสองข้างนะครับ เดี๋ยวใส่ฝาครอบแม็กนะครับก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้น สตาร์ทเครื่องดูแล้วนะครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับเดี๋ยวเก็บทำความสะอาดก่อนนะครับ สตาร์ทเครื่องเรียบร้อยลองเรียบร้อยอยู่นะ ตึงยืนปะแต่มันดัง สายพานไดชาร์จ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยกขึ้นเช็ครายละเอียดอีกทีหนึ่งก่อนนะครับ ดูว่า สะอาดซ่านดีไหม หายไหมนะครับ เพราะลูกค้ามาจากทางไกลนะครับต้องเช็คความเรียบร้อยให้ดีๆนะ อืม อืม สายพานนี่เสียงสายพานไดชาร์จนะ โอเคครับเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้รอบแรก รู้สึกจะ เกลียวสายน้ำมันเข้านะครับเป็นสายแข็งนะฮะ เข้าไม่สนิทเพราะว่าเกลียวมันรูดเกลียวมันมีเอียงเอียงอยู่นิดนึงนะครับ ก็เลยแก้ไขนะครับ เมื่อกี้เอาออกมาแก้ไข ทับเกลียวใหม่นะครับ <laughs> ก็เลยเท่ากับเสียเวลาไปเป็นเป็นชั่วโมงนะครับ เพราะว่าต้องถอดราวแหลกหย่อนลงมาแล้วก็มาตาบเกลียวใหม่นะ โอเคครับเรียบร้อยแล้วนะครับแห้งสนิทหมดแล้วนะครับ มีคราบน้ำมันก็คือคราบน้ำมันเก่านะครับที่อยู่ตามปีกนกนะครับ อย่างอื่นเรียบร้อยแห้งหมดแล้วนะครับ โอเคลงมาตั้งศูนย์ตั้งล้อตั้งก้านพวงมาลัยได้เลยนะครับ กำลังตั้งก้านพวงมาลัยอยู่นะครับก้านพวงมาลัยเอียงนิดหนึ่ง กำลังวิ่งลอง ทดสอบ แล้วก็ตั้งก้านพวงมาลัยด้วยนะครับ ก้านพวงมาลัยเอียงซ้ายนิดหนึ่งนะครับเมื่อกี้ ตั้งเรียบร้อยแล้ว จักน้อยหนึ่งนะครับ เกือบเกือบเศร้าเหมือนกันนะ โอเคครับกั้นพวงมาลัยตรงแล้วนะครับ ศูนย์ได้กั้นพวงมาลัยตรงแล้วนะครับเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเข้าไป ฟังเสียงที่ทางคอนกรีตหน่อยนะครับ ลองวิ่งทางคอนกรีตดูนะครับ เมื่อเช้ามีเสียงดังอยู่นะครับ เสียงดังอยู่ด้านหน้านะครับกุ๊ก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 หน่อยๆนะ ก็คือยางรองกันโคลงนะครับ ยางรองกันโคลงกับลูกหมากกันโคลงเมื่อเช้า เปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วนะครับเงียบหมดแล้ว ก้านพวงมาลัยตรง พวงมาลัยเบา นิ่งหมดแล้วนะครับ โอเคครับเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ อีซูซุ มิวเซเว่น นะครับ อีซูซุ มิวเซเว่น นะครับเดินทางมาจากโคราชนะครับ เสร็จสับเรียบร้อยให้ลองขับเรียบร้อยนะครับถูกใจแล้วนะฮะ ทุกอย่างเรียบร้อยตั้งศูนย์ตั้งล้อตั้งก้านพวงมาลัยตรงหมดแล้วนะครับ ขอบคุณที่ใช้บริการนัดลูกหมากยนต์สาขาอำเภอบ้านผือนะฮะ และนัดยนตกิจสาขาในเมืองอุดรธานี ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ช่องนัดลูกหมากยนต์นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ